สวัสดีครับ อยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับ กับเกม hearthstone ครับสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับ deck ฮันเตอร์ไข่เคลอสกันบ้างนะครับ ก็เพราะว่าไม่เห็นมีใครจัดสักทีนะครับสำหรับฮันเตอร์นะแล้วก็ไข่เคลอสนะครับ มันก็พอเล่นได้อยู่นะ เพราะว่ามี minion ค่าได้ 2 อย่างเทอร์เรอร์สเกลจอมซุ่มนะครับร่าย2ที่ทำรามสู้ศึกแล้วบังคับใช้ผลเสียงสุดท้ายของ minion ของเรา 1 ตัวในการเร่งให้ไข่เคลอสของเราแตกและเสกเพิ่มขึ้นมาได้นะครับด้วยการใช้เทอร์เรสเกลจอมซุ่มนะครับหรือจะเป็นการ์ดเวทมนต์ร่าย4นะครับอย่างลอลิงจริงจังนะครับเพิ่มกล้วย 8 ใบในมือคุณสุ่มป้อนใบที่ขึ้นมือไม่ได้ให้ minion ฝ่ายเราในสนามก็จะเป็นการ buff ให้กับไข่เคลอสของเราทำให้ไข่เคลอสของเราตีได้นะครับก็เป็นการเพิ่มให้มันแตกไวยิ่งขึ้นได้อีกเช่นกัน รวมทั้ง minion ที่ได้จากเพื่อนปุปะนะครับ ซึ่ง minion ในนี้ที่เราได้จากเพื่อนปุปะมี 2 ตัวที่มีประโยชน์สำหรับ deck เรามากนั่นก็คือฮัฟเฟอร์และลีออกนะครับลีโอ๊กนะครับสำหรับลีโอ๊กเนี่ยมันจะทำให้ minion ตัวอื่นของเรามีพลังโจมตี1ก็เช่นกันเอาไว้ทำให้ไข่แตกได้นะครับส่วนฮัฟเฟอร์เราอยากถือไว้บนมือนะเพราะเป็น minion มีบุกทะลวงนะครับทำให้ turn ที่เรามีไข่บนสนามแล้วมันแตกแล้วเป็น 20 20เนี่ยเราสามารถลงฮัฟเฟอร์มาบนสนามนะครับบุกทะลวงนะเสร็จปุ๊บ ลงตัวเดิมครับที่ทำให้ทำลาย minion ตัวเอง1ตัวแล้วมอบการ์ด พลังเวทที่บวกพลังโจมตีและพลังชีวิตให้กับ minion ของเรา1ตัวเท่ากับพลัง minion ที่ทำลายไปอย่างอุสละลายล่างนะครับเหมือนเดิมนะในการจบเกมนะใบนี้นะครับได้เวทนี้มานะครับก็คือเราทำลายไอ้20 20 นั่นแล้วก็ใช้เวทใบนี้นะครับมอบให้กับฮัฟเฟอร์นะครับที่ผมพูดตะกี้นะเพื่อตีบุกทะลวงเข้าหน้าได้ ประมาณนี้สำหรับ deck ฮันเตอร์นะครับไข่เคลอสเนี่ยไปลุยกันเลย
ขอแนะนำบริการเติมเกมออนไลน์ เติมเกมผ่าน The Hunt Shop ถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัยไม่มี refund ร้านเปิดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สนใจติดต่อที่ @thehuntshop ถ้าเติมเกมออนไลน์ นึกถึง The Hunt Shop
เร็กซ่า
เจอกับพลี
พบกับอันดูอิน
ส
แสงสว่างถูกเสมอ
กรงเล็บและคมเขี้ยว
อาจจะแพ้ได้ง่ายๆนะครับเจอกับพลีสเนี่ย จบ turn ครับ deck เรานี่ไม่ใช่ deck ที่จะเก่งซะด้วยนะ deck นอก meta สุดๆนะครับ ให้เดาว่าเป็น Priest อะไรกันเอ่ยน่าจะเป็น Priest Protoss นั่นแหละนะครับ โอ้ เอาไข่มากันละกันนะไหนๆก็แบบนี้แล้วเนี่ย ผงาดในเงามืดค้นพบเวทขึ้นมืออย่างนั้นเหรอ deck อะไรวะ ปลาสดวันนี้ลงมา ฮิวปลาตัวเองนะครับโอเค จบ turn ตีหน้าเลยครับเรา buff ไข่แล้วตีหน้าเข้าไปเลย
รู้อย่างนี้ข้ามาพักร้อนตั้งนานแล้ว
ตีสิครับ ตาย
เต็มมือแล้ว
ของดีซะด้วย ตีหน้าต่อดิครับ <coughs> เข้ามา
ฝันร้ายจะไม่มีวันถูกลืมเลือน
เราเอาตัวโล่ศักดิ์สิทธิ์เหรอหรือว่าตัวนี้ เอ็กซ์ต้า ใน L นะครับขึ้นมือเอาไปขึ้นมือไว้บนปึกนะครับบวกพลังเอาไว้บนปึก ตีหน้า จั่วการ์ด2ใบไปดิ
ใหญ่นะฟ้าใส ที่นี่อาจเป็นบ้านใหม่ของเรา
ค้นพบการ์ดขึ้นมือมา จบ turn ตีหน้าต่อครับ ตีหน้าเราเหรอ ก็มาเด โอ้โอ
เจ้านี่อาจอยู่ในสายพันธุ์ใหม่ก็ได้
คนพบมินเนี่ยนมา เอาเนี่ยทอเรสจอมซุ่มขึ้นมา2ตัวเลย
ตามรอยไป
ค้นพบ
ตามรอยไป
ข้าเห็นจุดอ่อนของเจ้าแล้ว
หาถึงรวด
ดวงวิญญาณของเรา กระจายทั่วจักรวาล
ตีหน้าจบ turn เห็นที่ผมจั่วการ์ดมาเยอะๆนี่เพราะว่าความสามารถของพลสอดแนมเรงการีนะครับหลังจากเราค้นพบการ์ด รับก๊อปปี้ของการ์ดนั้นนะครับขึ้นมือ
เริ่มการทำลายล้าง เริ่มการทำลายล้าง
จั่วไป
ต้องรีบเลือกแล้ว
หิวแหลกเลยนะพ่อหนุ่ม
ข้าเห็นจุดอ่อนของเจ้าแล้ว
อืม
มาไม่พอ
จงตั้งมั่นไว้
คลอดมาหนึ่งตัว
หาถึงรวดเร็ว
1 2 3 4 5 6ไม่ต้องคลอดออกมาก็ได้
ฝันร้าย จะไม่มีวันถูกลืมเลือน
เรามี20 20อยู่บนสนามแล้ว ไอ้ตัวนี้ก็ก๊อปไม่ได้แล้วมันฮิวครับมันฮิวตัวนี้ จั่วกราฟโพลทอสขึ้นมือ
รู้อย่างนี้ข้ามาพักร้อนตั้งนานแล้ว
อือหือ เอาไม่ตายโถเอ้ยพลังมันน้อยกูนี่บ่า เดี๋ยวมีไข่ออกมาหนึ่งลูก
อ่อนแอ
ออกมาหนึ่งลูก
เจ้านี่อาจอยู่ในสายพันธุ์ใหม่ก็ได้
เพื่อนปุกปะมาแล้ว จบเทิร์น
เราคือเสียงแห่งไอ
ลงมาครับยานี้มียั่วยุซะงั้น เราต้องตีให้ตาย ได้อยู่นะ รีออก
ต้องรีบเลือกแล้ว
อ้าวตายเลยดิมาทำลายไข่ให้เรา เรียบร้อยเลยครับ
เราถูกทำลาย
มาตีไข่ให้เราอุ๊ย
เจ้าชนะแล้ว
<laughs> เอ๊ะได้อยู่
ฮอนพบกับ Lich King
ทุกสิ่งที่ตายต้องรับใช้ข้า
เจอกับลิชคิง
ออกล่ากันเถอะ
ออกไปครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมือดีครับแกะรอย เอาแกะรอยขึ้นมืออีกนะครับใช้แกะรอยหาแกะรอย <laughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สองมานาลงปลิง ก็ลงมาครับ เราเพื่อนปุปะไป เดี๋ยวเราก็จะสอนกระจายนะครับ มาแล้วไข่แคลอสหรือว่าเอาเอ็กซ่าไนเอล เอาไนแอลอ่อนก็แล้วกันนะครับ เพราะไนแอลนี่สามารถค้นพบได้อีกได้ต่อ
อยากได้ อย่าง
บัฟมือเหรอ
ป่าใหญ่และฟ้าใส ที่นี่อาจเป็นบ้านใหม่ของเรา
อือหือ นี่ไงผู้ดูแลไข่ศักดิ์สิทธิ์ อ๋อฮะบัฟมือจริงๆด้วยนะครับ อือหือ
อีกไม่นานแล้ว
อาศัยไม่ได้ ใส่ไม่ได้
จบเทิร์น
จับตามองเส้นขอบฟ้า เต้นเร็วกว่านี้ไม่ได้เหรอ
มาแล้วนักเชิดหุ่นนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไข่ตีอีกลูกหนึ่ง
เต้นเร็วกว่านี้ไม่ไหวแล้ว
ดีนะที่ผมอันนี้ก่อนนะครับไม่งั้น มันบัฟได้นะอันตราย ไข่อีก3ไหมเหรอ
เจ้านี่อาจอยู่ในสายพันธุ์ใหม่ก็ได้
อูขึ้นมือเหรอ
ตามรอยไป
อู2ใบเลยวะ
อย่าทำแตก
เรามีเวลาน้อย
เต็มมือนะครับจบเทิร์น
เต้นเร็วกว่านี้ไม่ได้เหรอ เต้นเร็วกว่านี้ไม่ไหวแล้ว
บัฟไปนะครับ ยั่วยุเยอะว่ะ วาแย่แล้ว อีกเท่าไหร่อีก2ครั้ง อีก2ครั้ง
อย่าทำแตก
การ์ด9ใบ
เรามีเวลาน้อย
เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย เราไม่มียั่วยุแล้วด้วยสิ โอเค เพื่อนปุปะ5 6 7 8
ข้าเห็นจุดอ่อนของเจ้าแล้ว
เจ้าพร้อมเผชิญสงครามข้างหน้าแล้ว
6
ดวงวิญญาณของเรา กระจายทั่วจักรวาล
มาดิ
เจ้าจะต้องกอดอุ่นที่สุด
พิษ ไปดิ ต้องฆ่านะครับ24
เรามีเวลาน้อย
ฆ่าไปก่อน ต้องใช้ไปก่อนครับไม่เราจะตายเอานะครับ
เต้นเร็วกว่านี้ไม่ได้เหรอ
โยยุมา
ซิตาเดลยืนหยัดมั่นคง
จัว
คนอย่างข้าจะเสียใจที่หันหลังให้ข้า
เจ้าพร้อมเผชิญสงครามข้างหน้าแล้ว ทุก
อ้าวยอม <laughs> เป็นไงล่ะ
ต้องสิ้นสุด
เร็กซา
เจอกับพาลาดิน
พบกับอาโพนี
มีเรื่องให้เรียนรู้อยู่เสมอ
กรงเล็บและขมเขี้ยว
ออกไปครับพาลาดินอะไรเอ่ย โอ้โหมืออย่างเหี้ย มืออย่างทุเล่เลยนะครับการที่เล่นได้มีแค่ใบเดียวเท่านั้นคือแกะรอยนะครับ ไอห้องทำงานกินคนนี้จั่วขึ้นมาทำไมครับเนี่ย ฮะ เอามา ตัวจั่วไข่เลยนะครับเอาขึ้นมาก่อน เด็กอะไร เด็กแบบแมงตัวน้อยด้วยนะครับเราสู้ยังไงก่อน ฮะ แมงน้อยเนี่ย
อีกไม่นานแล้ว
ไม่มีล้างบอดซะด้วยนะครับอันนี้ก็พอจะช่วยได้ครับลีลาพยายามหมาป่าช่วยได้แค่นี้เดียวนะครับ เทิร์น4ไฟมาอีกครับ
ความหวังริบหรี่แต่เราจะสู้
มา turn หน้าต้องเป็น turn โอ้บวกพลังนะครับรัศมีครูเซเดอร์ ก่อนเลยเหรอ
สวัสดี สวัสดี สวัสดี
เจ็บๆเลย แย่แล้ว
แด่อัศวินซิลเวอร์แฮนด์
เนี่ยรัศมีครูเซเดอร์ต่อมาเลยครับ อันนี้10แต้ไอ้8นี่อีกโอ้โห ตาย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  ดูอยู่ สอนกระจาย ก็ไม่ได้ช่วยเท่าไหร่นะ เข้ามาอีก10ตายครับไม่10ด้วยครับไม่โดนตัวนี้ตายครับ แม่เอ้ย
สู้ได้ดี ข้ายอม
ฮัล
วอลล็อก
พบกับระฟาม ข้าคือระฟ มสุดยอดเซลส์แมน
ออกล่ากันเถอะ
ไม่เอาเลยครับอยากได้ไข่ขึ้นมือ ไม่ได้ไข่ก็ยังมีดูนกนะครับช่วยหาได้อยู่ เอาไม่ใช่ quest ว่ะ งั้นเพื่อนปลูกป่าก่อนกันแล้วกัน ไม่ใช่ quest Warlock นะครับอาจจะเป็น Warlock ไข่เคลอสเหมือนเรา จั่วการ์ดดี deck ช้า ค่อยสู้กันได้หน่อย มาครับผู้ดูแลไข่ศักดิ์สิทธิ์
อีกไม่นานแล้ว
จั่ว นานเหรอ
จะท้องแตก
ลงไปก่อนเลยไหมไม่ค่อยได้ใช้แน่ๆ
ดวงวิญญาณของเรากระจายทั่วจักรวาล
การ์ดเต็มมือนะครับ แจ๋วเลย ตีจบ turn ครับไข่เรา buff แบบ buff buff อะ ไข่เราแบบ buff buff 7 แต้ม
มือข้าเต็มแล้ว
เรดเบลดข้าหิวเลือด
มือข้าเต็มแล้ว
อุ้ยของแม่งบวกพลังต้องเอาให้มันตายซะแล้วมาอย่างเงี้ย ตีจบ turn <laughs> buff แล้วตีแบบนี้ก็ได้ เหลือ4นี้ผมมีฮัฟเฟอร์นะครับ จั่วการ์ด3ใบ
มือข้าเต็มแล้ว
<laughs> เรียบร้อยเจอไข่ตีแตก <laughs> ประเบอแบบนี้ก็จบได้เหมือนกันนะครับในการบัฟไข่แล้วตีเพื่อชัยชนะนะครับเจอกันใหม่ episode หน้าวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ